นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์สิบชิ้น อะไรกันเนี่ย จูลี่มีหนึ่งร้อยชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าว อร่อยมาก เฮ้ย น่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอและบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้ อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะ บริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆ เอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์ร้อยชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ มันเจ๋งมาก เอาไม่นะ มันจะล้มแล้ว เอ้ย ฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อย แต่ฉันโอเคนะ อืม เบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่หนึ่งฟอง ส่วนจูลี่ได้สิบฟอง และบริตนี่ได้หนึ่งร้อยฟอง ใครอยากเริ่มก่อนละ และสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้ แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆ ไข่ดิบรสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้ว จัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอน คอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โห เก่งจังเลยอะขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะมันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด สาวๆพูดถูกนะ ไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ย บริตนี่ ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ มีไข่เป็นกองเลย ทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกัน บริตนี่ อย่าทำแบบนั้นนะ หยุด เอาไม่นะ ไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉันอ้าฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบ ฝันร้ายชัดๆ แย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัทสิบชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้งหนึ่งร้อยชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อืมอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง หืมนี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย สิบชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม เอาไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้สิบเม็ด ส่วนจูลี่ได้หนึ่งร้อยเม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่เธอจะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริกหนึ่งเม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริกสิบเม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆ รีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป และเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อืม อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหม โอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว เออใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันที ฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อย บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาสิบอัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมีหนึ่งร้อยอัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กแล้วก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้ อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอ สาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่สองชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว อะไรกันเนอะฉันได้ขวดที่เล็กที่สุด มันเล็กมากเลย ใช่แล้ว ส่วนฉันมีขวดที่ใหญ่กว่า โชคดีจัง อะไรอะโอ้โห ขวดสุดมหึมา มันดีต่อใจฉันจริงๆ เอาล่ะ เริ่มเลย ก็ได้ แต่มันเล็กมาก หวังว่าจะมีรสชาติบ้าง ข้างในมีอะไรอะทำไมไม่ออกมา ลองทีนึง ได้แล้ว ออกมาให้หมดเลย โอ้ แค่นี้เองเหรอ ก็ได้มาลองเป่าลูกโป่งกัน อุ๊ย มีบางอย่างผิดพลาด เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
Okay.
ไม่ต้องห่วงนะแอนดี้ เดี๋ยวนายก็โชคดีบ้าง ทีนี้ตาฉันแล้ว เอาล่ะเปิดฝา บีบออกมา โอ้โห ลองจากด้านไหนดีนะ สุดยอด อร่อยมากๆเลย นี่มันดีจริงๆ แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะ บีบออกมาให้หมดขวดไปเลย บีบออกมา บีบออกมา อีกนิดนึง ความอร่อยอัดแน่น ดีจัง หมดแล้วอ่ะ ฉันไม่ต้องการขวดนี้อีกแล้ว นั่นมันอะไรกันเนี่ย เอาล่ะ เป่าลูกโป่งกันดีกว่า อุ๊ย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะไม่นะ ต้องเอาสิ่งนี้ออกจากตาก่อน จะได้มองเห็นอีกครั้งหนึ่งค่อยยังชั่ว แต่ตลกแล้วก็สนุกจัง แล้วเข้ามอลลี่ตาเธอแล้ว ได้เลยเปิดฝา แล้วก็มาชิมขนมแสนอร่อยของฉันกัน โอ้แต่ฉันไม่มีแรงพอจะบีบออกมา เฮ้ย แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะ หรือว่าแบบนี้ หรือ แบบนี้อะโอ้ย เย่โอ้ยขอโทษนะทุกคนทำยังไงดีอ่ะ ฉันมีไอเดียแล้ว โทรศัพท์ของฉันอยู่นี่
Oh.
โอ้ นี่ไง เข้ามาแล้ว ดูสิ รถเครน ไงทุกคนหวัดดี ฉันพร้อมจะช่วยเหลือแล้ว ค่ะ เอาเชือกมาพันขวดไว้ก่อน เรียบร้อย พร้อมแล้ว ทีนี้ก็ยกได้เลย โอเคได้เลย เปิดเครื่อง เยี่ยม มันถูกยกขึ้นไปแล้ว เจ๋ง อะไรอะเออไม่นะ น้ำไหลลงมาที่ฉันหมดเลย ไม่ ดูสิแอนดี้ ฉันคิดว่ามีอะไรแปลกๆกับโมลี่แล้ว ค่อยยังชั่วหน่อย เป่าลูกโป่งใหญ่ๆกัน เป่าอีก โอ้ดูเหมือนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆฉันกำลังลอย ปล่อยเธอไปเถอะ มาเล่นกันดีกว่า เอาสิ กระป๋องมันฝรั่งทอดเล็กๆ อะไรกันนะ มันนี่มาเจ๋ง ดูมอลลี่สิแอนดี้ ว้าว ฉันได้มันฝรั่งทอดสุดเบิ่ม แต่ว่าคนที่ได้เริ่มจะเป็นไทร่า ก็ได้มาดูกัน ฉันนี่เก่งจริงๆ แล้วมันฝรั่งทอดของฉันอยู่ไหนอะอะไร หมดแล้วเหรอ ขยับก็ไม่ออกมา ดูเหมือนจะไม่เหลือแล้วจริงๆ เอาล่ะ กินในสิ่งที่เรามี อืม อร่อยจังเลย แต่ว่าน้อยมาก หัวเราะอะไรกัน รีบเอาเข้าปากเลยแอนดี้ เปิดฝา โอ้โห ฉันอยากกินขนมอร่อยๆแบบนี้มานานแล้ว อร่อยจังเลย อยากกินอีก สิบเต็มสิบไปเลย กินอีก กินอีก มากกว่านี้ ฮะ เจ๋ง กินให้หมดกระป๋องไปเลย ฉันชอบมันมากๆอะ แอนดี้กินได้น่าอร่อยจัง ฉันอยากกินเหมือนกัน เอออะไรอะ มือฉันติดอะเอาออกยังไงดีเนี่ย ออกมานะ มันติดแน่นมากเออเอ้ยช่วยฉันด้วย ช่วยหน่อยได้ไหมไทร่า แน่นอน โอ้ย เราดึงแรงเกินไป ช่างเถอะ ฉันจะกินขนมของแอนดี้ โอ้ยไม่เหลืออะไรแล้ว เป็นการช่วยที่ไร้ประโยชน์จริงๆ หัวฉันหมุนไปหมดเลยอะไรเนี่ยเออแล้วมันฝรั่งทอดของฉันอยู่ไหน เห็นไหมอะไทร่า ช่างเถอะ แล้วมอลลี่ล่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาของฉันแล้ว เปิดฝา เราไม่ต้องการมันแล้ว โอ้ย ขอโทษนะเพื่อนๆ เอาล่ะพลิกกระป๋องของเรา หนักจังเลยอะ ไหน มีมันฝรั่งทอดมากมายรอฉันอยู่ เอาล่ะ ได้เวลาหม่ำกันแล้ว สุดยอด ดีจัง สุดยอดไปเลยอะ ฉันชอบมันมากๆ ฉันมีความสุขอย่างเหลือเชื่อ ยำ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  ดีจัง เธอกินได้เร็วขนาดนั้นได้ยังไงอะ อร่อยจุ้ง แต่ว่าเริ่มจะเหนื่อยแล้วอะ ยังมีอีกต้องเยอะ ทำยังไงดีอะ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันอยากได้หม้อใหญ่ๆแบบนี้ ใส่มันฝรั่งทอดลงไปเลย ค่อยๆนะ จากนั้นก็เปิดไฟ ใช่แล้วนี่เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก มันฝรั่งละลายแล้ว จากนั้นก็ปิดเตา ทีนี้ใส่แว่นตาที่มีหลอดดูด ปลายหนึ่งอยู่ในหม้อ อีกปลายอยู่ในปาก มันกลายเป็นแว่นตาช็อกโกแลต อร่อยจังเลย
Yes.
มอลลี่ แบ่งให้เราด้วยได้ไหมอะ ไม่หรอก มันไม่พอนะ งั้นก็ไทร่าดูนะว่าต้องทำยังไง เราก็มีหลอดเหมือนกัน มาเริ่มกันเลย เราจะกินเหมือนกัน อร่อยจัง รีบดูดก่อนมอลลี่จะสังเกตเห็น อะไรอะไม่มีอะไรขึ้นมาเลย เกิดอะไรขึ้น เอาหลอดออกไปเลยนะ มันเป็นของฉัน กินจนหมดเลยอะเหลือแค่หม้อว่างเปล่า ขอโทษนะมอลลี่ ตีมือกันหน่อย ฉันได้ช็อกโกแลตลูกเต๋าที่เล็กที่สุด เฮ้ย เจ๋ง ฉันได้ช็อกโกแลตลูกเต๋าขนาดกลาง ใช่แล้วเจ๋งไปเลย ฉันได้ช็อกโกแลตเยอะที่สุด โชคดีอย่างไม่น่าเชื่อ อยากลองแล้วแล้วแล้ว นี่ไทร่า ไม่ต้องรีบนะ มาเริ่มที่มอลลี่ ใช่ ฉันจะเริ่มก่อน ทำยังไงดีอะฉันมีไอเดียแล้ว มาลองใช้แหนบเล็กๆกัน เปิดลูกเต๋าของเรา เอาฝาวางไว้ตรงนี้ก่อน
Oh.
โอ้ ดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างในด้วย สุดยอด มันคือเยลลี่หมี อยากลองเร็วๆแล้ว อืม อร่อยจังเลย ทีนี้ก็ปิดฝา ถึงเวลาลองชิมความอร่อย ดีจัง ช็อกโกแลตแสนวิเศษ อยากกินมากกว่านี้มันดีมากอ๋อหมดแล้วยังไม่พอด้วยซ้ำเอาของแอนนี่ดีกว่า เอามือออกไปนะ ขนมแสนอร่อยรอฉันอยู่ รีบมาลองกันเถอะอืม สุดยอดไปเลย ดูเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วย รีบเทลงมาที่โต๊ะกันใช่แล้วมันคือลูกกวาด โอ้โห ดีอะจะกินยังไงดีนะ ไอเดียสุดบรรเจิด มาใช้หลอดกินกันเถอะ มันยิ่งสะดวกขึ้น ใช่แล้ว ดีจังเลย จะกินลูกกวาดในรวดเดียวพุงฉันเต็มไปด้วยลูกกวาด ไม่ต้องใช้หลอดแล้ว และนี่คือช็อกโกแลตสุดเข้มข้น จะกินด้วยสองมืออย่างมีความสุข มันดี อร่อย กรอบแล้วก็หวานมาก ตาเธอแล้ว มาลองกันเถอะ ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ใช่แล้ว ต้องมาตรงนี้แหละจุดสูงสุด อืม ช็อกโกแลตบอลตลกจัง มาลองชิ้นนี้กันดีกว่า ใช่ อร่อยจังเลยอ๋อ มีไส้ด้วยอะโชคดีจัง ได้กินไส้ แล้วช็อกโกแลตก้อนข้างในมีอะไรด้วย มีขนมหวานแสนอร่อยมากมาย เย้ ทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันมีความสุขจังเลย เอาล่ะมอลลี่ มาขอให้ไทร่าแบ่งเรากันดีกว่า แบ่งเราด้วยนะ โทษทีนะทุกคนไม่แบ่ง
No.
โอ้งั้นเหรอ ฟังนะมอลลี่ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ใส่หน้ากาก และเราจะทำงานกับไฟ อร่อยมากจนหยุดกินไม่ได้เลย อยากกินทุกอย่างกินให้หมด ออกมาแล้วลูกกวาดเป็นของเรา อะไรอะขนมของฉันอยู่ไหน โทษทีนะไทร่า งั้นนายก็วอนเองนะแอนดี้ กินสิ มันพอสำหรับทุกคนนะ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย ขนมอร่อยมากๆ เอาสิ เจ๋ง กินสิมอลลี่ไม่ต้องอาย